วันนี้จะพาเพื่อนๆเดินทางไป ชมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับประจำท้องถิ่นนะครับเพื่อน เดี๋ยวพาไป อ่างเก็บน้ำนะครับ นานแล้วนะครับที่เคยพาเพื่อนๆไปเดี๋ยวจะไปชมความเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เราไปหน้าหนาวลองดูนะครับ ว่า วิวจะเป็นยังไงนะครับจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เป็นเส้นทางไปนะครับเพื่อน เดี๋ยวก็จะเจอแนวภูเขานะครับอยู่ด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับเพื่อนวันนี้อากาศ หนาวแต่ว่าช่วงบ่ายมาก็จะร้อนนิดนึงนะครับ เพื่อนๆเห็นข้างหน้าก็จะเป็นแนวทิวเขาแล้วนะครับ ดูนะครับ ที่ดินแถวนี้ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับเพื่อน นี่ครับ ที่เราจะไปก็อยู่ตรงบริเวณตีนเขานะครับเพื่อน เดี๋ยวรอชมนะครับใกล้ๆเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้เพื่อนๆอีกทีนะครับ รอชมครับผม นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับที่ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับกำลังเดินทางเข้าหมู่บ้าน บ้านขามป้อมดงเย็นนะครับเนี่ย สภาพหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยไร่อ้อยไร่มันนะครับ วันนี้ สภาพอากาศเย็นนะครับ แต่ว่าบ่ายเนี่ยร้อนร้อนแบบ <laughs> ร้อนสักหน่อยอันนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับโรงเรียนบ้านขามป้อมดงเย็นนะครับ ดูครับบรรยากาศข้างหลังเป็นแนวทิวเขา สวยงามนะครับเดี๋ยวเราชมนะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็น อุ้มเป็นห้อมนะครับจากภูลงมานะครับ โอเคไปต่อครับ อันนี้เป็นปลาปาล์ม
พะล่ำบ่หรือปาล์ม
ปาล์ม เป็นสวนปาล์มนะครับเพื่อนเนี่ย ที่เขามาปลูกไว้หลายปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศต่อครับ
อ๋อเป็นเคยอยู่ทางนี้ทางในนี่ <laughs>
ตอนนี้ก็เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ฝายแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหดูครับ บรรยากาศดีดีมากเลยครับเพื่อน นี่ก็
ถ้าแบบยามมื้อเช้าคือสิเป็นหมอกเนาะ คิดว่าเป็นหมอก
ใช่ใช่ใช่ คือตอนเช้านี่มันจะเป็นแบบเหมือนหมอกลงน้ำค้างลงแบบ อากาศมันเย็นแห้งนะข้างในพูด
ยามมื้อเช้านี่ รถเปียกเลย
อืม นี่ครับเพื่อน เดี๋ยวก็ ไปถึง นั่นนะมุมกระท่อมเดี๋ยวค่อยชะลอ มันจะมีทางเลี้ยวเข้าอยู่ นี่บรรยากาศดี ดีมากๆครับ อยู่ซ้ายมือเนี่ย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อน เข้าไป ถ้าตรงไปก็จะเป็น น้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเลี้ยวซ้ายนะครับที่ อ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เลี้ยวมาแล้วก็ ขับไปสักพักหนึ่งก็จะเจอแล้วนะครับเพื่อน นี่ก็จะพา ชมบรรยากาศ วิวดีๆสวยๆนะครับเหมาะแก่การแคมปิ้งมากเลยครับเพื่อน
น้ำ
นี่นะครับเริ่มมองเห็นน้ำแล้วนะครับเพื่อน
นี่เจ๋งว่ะ
นี่ครับ
ขับไปเรื่อยป่ะ
ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ
ไม่หาหมองจอด
ครับเพื่อนๆโอ้โห
เฮ้ย มันสูงแท้
เป็นยังไงครับโอ้โหถึงแล้วนะครับ เป็นสันอ่างเก็บน้ำนะครับดูครับ
เมาบ่ได้เด้นี่
โอ้ เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยว ค่อย
ต้องขับนิ่งๆเลย
เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนะครับ
เสียวเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาชม ภาพบรรยากาศนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยคุมมุมนะครับ อันนี้ก็พาเด็กๆมานะ วันนี้ หนาวนิดนึงนะครับเพื่อนเนี่ยเด็กๆก็ไปอยู่ตรงนู้นนะครับ เด็กๆนะครับ มีน้องพาวแล้วกับเพื่อนๆแล้วก็น้องปันๆนะครับหลานสาวมาด้วยนะครับ นี่ก็พากันถอยรถ นั่งริมน้ำนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับโอ้โหสุดยอดมาก บรรยากาศ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ อันนี้ น้องแม็กซ์ศิริวัฒน์นะครับ
<laughs> ครับผม กำลังนั่งตัดต่อคลิปเลย
นั่งตัดต่อคลิป <laughs> ฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนในเด้อครับผม ทั้งสองช่องครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆครับ ครับหลังจากที่เราจอดรถแล้วเราก็ รับชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ลมแรงมากครับดูเพื่อน โอ้ดู ลมแรงมาก เด็กๆก็สนุกสนานนะครับ วันนี้ก็น้องพาวแล้วก็เพื่อนๆนะครับน้องกวินแล้วก็น้องปันปันแล้วก็จูนนะครับก็จะ มาด้วยนะครับก็เลย สนุกสนานนะครับเฮฮาตามภาษาเด็กๆนะครับ ข้างหลังลิบๆนะครับเป็นแนวเทือกเขา ภูเก้าภูพันคำนะครับ แนว ภูเขาของ ระหว่างตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับขอนแก่นแล้วก็หนองบัวลำพูนะครับเพื่อนๆนะ ที่เพื่อนเห็นอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ สดชื่นมากครับวันนี้สดชื่นนะครับ สีน้ำก็สวยนะครับ เป็นคลื่นมีลมเย็นลมหนาวนะครับ แดดจะแรงนิดนึงครับแต่ว่าก็ อันนี้น้องพาวก็พาเพื่อนๆมา น้องกวินก็วิ่งเล่นสนุกสนานนะครับ ตาม ภาษาเด็กๆนะครับ นี่ครับ น้ำก็ สีก็ประมาณใสมากครับ ใสจริงๆครับบรรยากาศโอ้โห ดีจริงๆครับบรรยากาศ เหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อน นะครับ เพื่อนๆท่านใดก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมาอำเภอเขาสวนกวางนะครับ มาทำธุระหรือผ่านมาอำเภอใกล้เคียงนะครับสามารถแวะมาเที่ยวชมได้นะครับ ก็ปักหมุดมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยคุมมุมนะครับ เพื่อนๆก็จะได้มารับชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ลมเย็นๆแบบนี้นะครับอุณหภูมิก็ประมาณ18องศานะครับวันนี้ ก็ กำลังดีนะครับเพื่อนๆครับ ยังไงมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็มีความสุขในการ สร้างสรรค์ผลงานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็น ครีเอเตอร์นะครับ หรือเป็นเพื่อนๆใหม่เพื่อนเก่า ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ นี่ครับเป็น มีโขดหินนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างนะครับก็ต้องสื่อสาร ในเชิงสร้างสรรค์นะครับ มองมุมใหม่ก็พยายามทำในสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีความสุขนะครับ วันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ One two one two three two three.